ปั๊มลมแบตเตอรี่หรือปั๊มลมไร้สายครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ ไม่ต้องลากสายไฟไม่ต้องคือไม่ต้องกลัวจะเอาไปใช้ตรงไหนก็ได้ พี่ดูน้ำหนักเบาครับ ตัวนี้แค่ประมาณ6กิโลแค่นั้นเอง ผมยังรู้สึกว่าประทับใจกับมันมากนี่ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ที่เขาใช้ครับ สามารถใช้แบตร่วมกันกับของมากิต้าได้ เนี่ย เราสามารถเอามาใส่แบบนี้เนาะเนี่ย ตัวนี้มีขนาดความจุถังลมอ่ะ3 ลิตร นี่ เวลาจะปั๊มลมเราก็แค่เปิดสวิตช์นี่ผมมีลมอยู่ในถังอยู่แล้ว แต่พอมาถึงประมาณ8 บาร์กว่าๆเนี่ย ถ้าลมเต็มเขาจะตัดเอง ตัวนี้เป็นปั๊มลมแบบ oil free ไม่ต้องเติมน้ำมันครับ อันเนี้ยสายอันเนี้ยเขาแถมมาให้ด้วย นี่ ใช้งานง่ายครับเขาเป็นหัวแบบสวมเร็ว กดเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมใช้งานง่าย ดูนี่ครับ อันนี้เป็นจักรยานที่มันยางแบน แบนแต่แต่เดี๋ยวเนี่ยด้วยความที่ยางมันแบนน่ะนี่แข็งแล้วครับนี่เห็นไหมลมเต็มแล้วนี่แค่นี้เลย ตัวเนี้ยพี่เลือกเอาว่าจะใช้แบต1ก้อนหรือแบต2ก้อน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เหมือนกันตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปเลยครับ